ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่คงนะครับผมมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมของหลวงปู่นะครับผมที่ได้รับความนิยมนะครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมเพื่อนๆครับถ่ายครึ่งองค์นะครับผม ด้านล่างของเหรียญนะครับผมก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมเพื่อนๆครับที่เขียนคำว่าหลวงปู่คงนะครับผมฐิติปัญโญนะครับผมเพื่อนๆครับเหรียญนี้สวยงามมากนะครับผมเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมเพื่อนๆ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมได้ดูด้านหลังของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับผมก็จะมีนางกวักนะครับผมเพื่อนๆครับอยู่ตรงกลางเหรียญครับผม แล้วก็จะมียันนะครับผมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเหรียญนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างของเหรียญก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมเพื่อนๆเขียนไว้ว่าวัดตะคร้อนะครับผมอำเภอคงนะครับผมเพื่อนๆครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องนะครับผมให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ หน้านางกวักนะครับผมเพื่อนๆครับคือสวยงามมากนะครับผมเพื่อนๆครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมดูกันแบบชัดๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับผม ที่มีเหรียญนี้ไว้นะครับผม ไว้บูชานะครับผมเพื่อนๆครับก็จะทำให้ลูกค้านะครับผมเข้าร้านไม่ขาดสายเลยนะครับผมเพื่อนๆครับนางกวักก็จะเรียก เงินเรียกทองนะครับผมเข้าร้านนะครับผมเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆครับ ร่วมกันเผยแพร่นะครับผมวัตถุมงคลนะครับผมเพื่อนๆครับหลวงปู่คงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ